Audi ตัวนี้นะครับผมจะเป็นระบบ Active Spoiler ตัวแผ่นนะครับจะยกขึ้นนะฮะเวลาที่มีความเร็วประมาณสัก 120 หลังจากที่เราติดตั้งตัว TTRS เข้าไปแล้วที่เป็น Spoiler นะครับผมเราต้องการให้ตัวนี้ปิดก็คือเป็นการ Coding นะครับปิดฟังก์ชันนะครับด้วยโปรแกรมที่เป็น Audi แท้ กลับมาพบกับ PROU นะครับช่วงเช้าวันนี้นะครับผมกับเจ้า Audi TT นะครับผมคันนี้ก็ติดตั้งในส่วนของตัว Spoiler Audi TT RS นะครับคันนี้เป็น Audi TT S ปกตินะครับผมจะไม่มีในส่วนของตัวที่เป็น Spoiler ตัวที่เป็นขึ้นมาแบบเป็น GT แบบนี้นะครับอันนี้เราทำการติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับผมซึ่งงานสีทุกอย่างเราก็มาตรฐานอยู่แล้วครับผมแต่ว่าหลังจากที่ตั้งเสร็จแล้วเนี่ยการจะเก็บงานนะครับผมในส่วนของตัว Spoiler ซึ่งปกติ Audi ตัวนี้นะครับผมจะเป็นระบบ Active Spoiler จะทำงานตามความเร็วก็คือตัวแผ่นนะครับจะยกขึ้นนะฮะเวลาที่มีความเร็วประมาณสัก 120 นะครับซึ่งหลังจากที่เราติดตั้งตัว TTRS เข้าไปแล้วที่เป็น Spoiler นะครับผมเราต้องการให้ตัวนี้ปิดนะครับทางเราก็ด้วยตามมาตรฐานนะครับก็คือเป็นการ Coding นะครับปิดฟังก์ชันนะครับด้วยโปรแกรมที่เป็น Audi แท้นะครับเพื่อ ให้หนึ่งเลยคือระบบสมบูรณ์นะครับคือไม่คือการชักปลั๊กนะครับเพื่อทำให้ตัวระบบตัวไฟโชว์นะครับหรือเป็นการถอดพวกฟันเฟืองนะครับที่ทำให้ตัวระบบของตัวฮาร์ดแวร์เสียหายนะครับผมซึ่งอันนี้ ทางเราแนะนำนะครับหรือลูกค้าที่ติดตั้งไปแล้วนะครับผมแล้วตัวสปอยเลอร์ยังเปิดอยู่นะครับทางเราก็มีบริการที่จะทำการปิดนะครับในส่วนของตัวฟังก์ชันนี้นะครับหรือว่าจะเป็นในส่วนของฟังก์ชันอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นในของพวก Start Stop หรือฟังก์ชันที่พวกเตือน belt นะครับหลากหลายในแง่ของโปรรถ Audi อย่างเงี้ยก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับผมทางพราวเราให้บริการครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ